ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຮອບແລງ ມື້ນີ້ຊິພາລູກສາວໄປຫາหมอก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ลูกสาวก็ได้ จักเป็นจังได คือว่าบ่สะดวกบ่สบายอยู่ สิพาเพิ่นไปหาหมอก่อน ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่กันมาหลายปีได้ลูกสาวคนนี้สาวคิกนี่ อยู่นำกันมาก็ สามสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปติดตามนำกันเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นอีสังนี่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอด โรงหมอเพิ่นน่ะ ถาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอาการเพิ่นมันสิมีหยังแหน่ สิ สิเสียค่าใช้จ่ายเท่าใด
ออกคือก็จะได้เป็นหักไป
มาดอกเพิ่น
โอ้ ร้านช่างกูดบริการดีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเช็คอาการให้ก่อน แนวใดพอสมแนวใดพอแปลงเพิ่นจึงแปลงพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิมีแต่อยากได้แต่เงินมีแต่อยากแปลงอะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ วิเคราะห์ คักแน่เด้นี่ อืมสร้างใหญ่เพิ่น สายยุ่มเพิ่นบ่ดีพี่น้องเอ้ยสายจึงบ่ดี เบรกเหียน จะสิได้เปลี่ยนใหม่แล้วนี่ อืม สามสี่ปีแล้วเด้ บ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันได้เช็ค
ติดนะใส่เกียวมัน
ด้านหลังพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันรอเดือดเนาะ มันสิมันเป็นเมียงไงเนาะมันโดนอะไร
นะครับ บ่ บ่ออกเลยเหรอ ได้บ่จักสติฮะไอ้แข็งก็อีกยังอีก มุสูปติซะ
มาหาสร้างอิหยังก็ง่ายเบิดพี่น้องเอ้ย เต้าเบรกก็จังมีปัญหาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดบ่อยากดันจักเดินไปละเบิดพลังแล้วบ่ โอ้ยเพิ่นว่าเต้าตัวนี้มัน มันเพพี่น้องเอ้ย อยู่ทางในพุ่น บีบแต่มันบ่มีแฮงดัน
โอ้ยใส่ใส่
แม่นบ่ดันมาเบรกตัวนี้พี่น้องบ่มาเต้าตัวนี้ เฮาแปลงบ่ได้บ่ตัวนี้
ใส่กันใส่เวลา เอาส่วนน้อยมีแต่ได้เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมันต้องได้สั่งอีกบ่หรือว่าจังได
อ่าไปถามเบิ่งอยู่ ในเมืองก่อน เพราะย้านแต่มันได้สั่งหั้นแหละเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ มันสิบ่มี คือคลิกรุ่นเก่ามันสิมีเคยเคยเปลี่ยนอยู่
อ๋อ
ตัวนี้เครื่องบ่ทันมีมา ใส่แต่เบรกหลัง
นะ
ได้ได้อยู่
อืม
ถ้ามื้อนี้เจ้าก็สั่งติแล้วเอามาให้ข้อยใส่
อืมอืม
ต่อมา เดี๋ยวประกอบคืนเนาะ
เออเอาประกอบขึ้น
ถ้ามันได้ถ้ามาเต่านี่มันได้เปลี่ยนกะเบรกก็ใส่ได้ดอกแต่ว่าเต่าเทิงมันบ่ได้
ใส่ซะ อืม แปลงบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
เปลี่ยนบ่ได้ซ้ำ เท่าไหร่นี่
สามพันกีบ
ค่ามือโอ้สามพันกีบค่ามือพี่น้องเอ้ย ถึกถึกถึกแสนถึกบริการดี ห้านนี้ก็
พัน
โอ้ห้านสร้างพุทธเด้อพี่น้องเด้อ สิรีวิวห้านให้เพิ่นเลยนี่ <laughs> ห้านเพิ่นอยู่เด้ออยู่รักเจ็ดนี่ ทางสาราเขียวดงจอง อืม
อ่าอีกที่
ข้างห้าน ปีกเป็ดนั่งแตนพี่น้องเอ้ย ลุมไฟแดง ซี เอส ซี มาหน่อยหนึ่ง บริการดีว่องไว ถือใจเป็นกันเอง ราคาย่อมเยาเด้อพี่น้องเด้อมาใส่บริการเพิ่นได้ เออมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้หอดเทือนนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปแปลงมาแล้วไปเสกมาแล้วเบรกนายกระเบิดเนาะแต่บ่ทันได้เปลี่ยนว่าสิเปลี่ยนเบรกหน้าพอเต้าเบรกตายพี่น้องเอ้ยพี่เต้าตัวนี้ตายอืมเต้าตัวนี้ตายเสียจะได้บัดนี้สร้างก็ว่าบ่ทันมีมันต้องได้ไปเช็คเบิ่งอยู่หานใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะเบรกหลังเบรกหลังกาว่าสิเปลี่ยนแต่ว่าทันได้เปลี่ยนเพิ่นว่ามันยังดีอยู่เพิ่นก็ได้เข่งซ้ายเบรกเข้าให้แปลงก็บ่ได้ซ้ำโอ้ยจะได้บัดนี้ใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเบรกหลังเพิ่นได้เข่งเข้าให้เบรกหน้ายังใส่บ่ได้สร้างเพิ่นนัดเป็นมือใหม่หรือว่าสิให้เฮาไปหาเองหาเบิ่งเองก็ได้พี่น้องเอ้ยหาเบิ่งแล้วจังมาให้เพิ่นเปลี่ยนให้เนาะเพิ่นก็ได้หมางได้เช็คเบิ่งหลายอันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บริการดีอยู่เพิ่นก็เอานำ สามพัน กีบพี่น้องเฮ็ดจั่งใดขี่ไปรับลูกรับเต้ายามใดก็รถใกล้ๆนี่ก็สิใส่รถใหญ่เด้อมันเบรกบ่เบรกบ่กินเบรกบ่อยู่มื้อก่อนนี่ก็เกือบใส่รถถ่ายรถวีโก้เข้าพี่น้องเอ้ยใครจะดีผิดฮะมีแต่ว่าขอบใจเนาะพี่น้องที่มาเข้ามาชมมาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเนาะเอาลูกสาวหล่าไปแปลงเนาะไปสอม <laughs> เอาทั้งที่เราไปเข้าห้องหมอเนาะเอาเทียบใส่คนพี่น้องเอ้ยคันว่าคนก็เข้าห้องหมอหั่นแหละเนาะอันนี้รถไปหาสอมแปลงเอ้าขอขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนที่เข้าเบิ่งมาชมคลิปแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามจะกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะอ่ะปิดคลิปตอนนี้บ๊ายบายพี่น้อง